มันจะบินมันจะบินมันจะบิน โอ้ย ล้างให้
กูบิดอย่างมันอ่ะ
ต้นไม้ยังดุ มันบินแล้วมา ยืนรอ หลักก่อย
ของตายหมดละ
เฮ้ยโอ้โหเปิดจริง โดนป้อมยิง โอ้ย
ท
กำ นลิงตาย
อีกอย่างนี้หาว่า
ำคิว
ทางโดน ต้องการอาจจะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เย่ต้นไม้ออฟเลน
Technology, power, and money are the standards by which this world measures everything.
เป็นทางเลยนะเนี่ย เล่นเสร็จดาเมจ
กลับไปกันบ้าน
Offensive and defensive systems activated.
วันเดอร์โรม
อยู่สูง
ไม่ดี
ฝากดูบัฟฟ้าศัตรูที
เอนโซ อย่าเพิ่งแหลมมาก
Resistance Army?
โดน
They're nothing more than a mob.
เอนโซเวียงไปไม่ได้เกิดเลย
Acceleration online!
โอ้พี่ เอามาไปเนี่ยไม่ได้ดู
Sword Ring!
เรื่อยๆมันเคลียร์เว็บไปเว้ย วันเดอร์โลนั่นน่ะ ไหนนี่ ครึ่งหลอดเหรอ ไอ้ยะ เกมนี้ผมใช้รุ่นใหม่ ของเซตรุ่นใหม่ตีเร็ว20ใช้รุ่นใหม่แล้วก็ใช้ flicker เหมือนเดิมแล้วก็ใช้ Explosive Shield เหมือนเดิม โอ้ตาต้ามันใช้โล่เหรอ ทำไมโดนลิงตบอ่ะ
อะไรกูน่ะ
Dragon and Slayer have appeared. Slayer has been defeated.
ขอดูดเวลหน่อยจะ4แล้ว
Technology, power, and money are the standards by which this world measures everything.
โอ้ย คุณตีไว20นะ 20% ปึ๊บเนี่ย ได้ผล
Sword Rush! Sword Ring!
เห็นวันเดอร์มันมานะเมื่อกี้
Enemy has been defeated.
โดนตายโดนตาย วันเดอร์โดนติดคือ เคแท็บเคแท็บ ปกเข้าไป เรียกปกแรงจัง
Offensive and defensive systems activated.
An ally has been defeated.
Even the laboratory security is not
พอเราอยู่ขวาเขาเล่นซ้ายว่ะ ขอปิดสักตัวหนึ่ง สวย
Sword.
ว่าแล้วน้องฟิก
Offensive and defensive systems
เรามีฟิกอยู่แต่ยังไม่ต้องใช้ก็ได้ตามไปก็ไม่ตายเมื่อกี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี เอลสุ
Yuck. How does the
ขอตั้งหน่อย
not have a robot that makes coffee well?
อันแน่อันแน่แน่แน่ถ่วงแทบเหรอ ห่วงไข่
โอ้ย
เฮ้ย วันเดอร์
An ally has been defeated.
น้องเหม่ออะไรนะวันนั้น
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
ว่าลายอยู่ เนี่ย ที่ราศีในกีฬามี
Technology, power, and money are the standards by which this world measures everything.
ไอ้หลอกหลอกหลอก
เสื้อแม่งสวยจัด
เขาคุยกีฬาสีกันวะ
นั่งดูอยู่เมื่อกี้กูเดินมาเจอมันเดินดักตาย
วันเดอร์ไปซุ่มตรงนั้นได้ไงไม่รู้นะปกติไม่ค่อยโอ้โห
ข้างหลังเลยไอ้เหี้ย
ปกติไม่ค่อยเจอซุ่มตรงนั้นเท่าไหร่นี่
Sword Rush!
จังหวะเผลอพอดีเลย
Resistance Army?
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไปกลาง
เล่นยากจังเว้ย
ไปกลางไปบนมันไปบนกันแล้ว
Ultimate.
มันไปบนกันแล้ว
ป้อมมันโดดแล้วเมื่อกี้เอ้ย
ทันไหม
I built the Alloy Company. This is the power of technology.
สวย
Defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
เอาได้ป้อมล้างด้วย
Online.
ไม่ไหวคลิปหมด
ฝากดู buff แดงศัตรูที
Prosthetics are greatly empowered. Sword Ring!
เอาฮิวด้วย
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
เสื้อกีฬาสีสวย
Sword Rush!
กีฬา
Offensive and defensive systems activated.
ทำมั่งวะ
ก็ แบบเพลงสี่หัว
สวยต้นไม้ทำสวย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Acceleration online!
เอือ
Even the laboratory security is not enough to
มีโจ๊กด้วย
Your team has destroyed a tower.
Sword Rush!
ถอย
Technology, power, and money are the standards by which this world
มารถฟิวชิ้น แรก
กำลังไป
measures everything.
เจอ ต้นไม้กับมอทอส
ชิวชิ้นแรก
แทง แทง แทงสอง
โหดจัด
Yuck! How does the Alloy Company not have a robot that makes coffee well?
ไม่จะดึงโอ๊ย
Shadow Great Sword!
โอ๊ย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ล้าง จะมาพื้นที่ผมไป
ไม่ไหว
ไม่ไหวจ้ะ
แย่งคิวมึงเฉย
หาคนได้ไหม
ฝากดูแลป้อมด้วย
โอ๊ย ทำไมทำสวย
เราซื้อ
ไอ้นี่นะคอส
Your team has destroyed a tower.
ไม่น่าพอได้ ได้
Sword Rush!
ลากก่อย ต้นไม้โหดจัง
I built the Alloy Company.
ป้อมเลน มังกรของเราถูกโจมตี
I turned it into a technological empire.
โอ้ย
Shut down.
ไม่มีใครไปช่วยต้นไม้เลยอ่ะ อ้าว
This is the power of technology.
ยอมมอบเฉย
Enemy has been defeated.
ยินมอบเลยเมื่อกี้สุ
ทันวอน
ก็มึงจะต้องใจความ
My prosthetics are greatly empowered.
กำลังไป
พี่สีมึงไม่มีครับเลยเหรอ มึง ไม่มีครับทีมเหรอ
Dragon and Slayer have evolved. An ally has been defeated.
นักกีฬาน้อยเหี้ย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อืม อย่างนี้นะเว้ย
ยังไม่ครบเลย ต้นน่ะยังไม่ครบเลยครับ
มาดิ
Sword Rush!
ที่หยิบมาไม่ครบ
All defective products.
ขอโทษพี่ขอโทษพี่
ตีมังกรก่อนนะจ๊ะ โอ้โห แย่แล้ว
An enemy has been defeated. Holy Dragon has been defeated. You have defeated an enemy.
ปิดทีเพื่อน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 
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เพื่อนเพื่อน
Double kill.
โอ้
Enemy triple kill.
Enemy triple kill
ไม่ตามซัตต้าเหรอ
อ่ะพูดอะไรเนี่ย
ไอ้สัตว์
This is the power of technology.
สวย
You have defeated an enemy.
Offensive and defensive systems activated.
เฮ้ย ไม่ได้
Yuck. How does the Alloy Company not have a robot that makes coffee well?
Ultimate.
แทงสองจ้า ต้นไม้กับ มอทอส
ไม่มีปล่อยเป็นไปตามมาตรฐาน ธรรมชาติโห
Technology, power, and money are the standards by which this world measures everything.
Shut down.
เอ้ย ป่าโดนเพชรดาว ตีไวทีนะ
Your team has destroyed a tower.
ใช้รุนตีไว 20%
โจมตีป้อมศัตรูเลย
โจมตีป้อมศัตรูเลย ไป
Your team has destroyed a tower.
Offensive and defensive systems activated.
มันจะบิน มันจะบิน มันจะบิน
You have defeated an enemy.
โอ้ย ล้างให้
Your team has destroyed a tower.
เนี่ยกูดูอย่างมันอ่ะ
เนี่ย
ต้นไม้ยังดุ มันบินแล้ว มา ยืนรอ ลักก่อย
Ultimate.
ลักก่อยนี้นี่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 
Sword Rush!
จะได้มาฟ้าจังเลย
กู
ว่าใครจังเลย คนเปล่า
An enemy has been
ไอ้
ไอ้ยังมันได้ตัวเดียว
defeated.
มาคนเดียวเลยเหรอ
ตาย
เอาวับไปเรียนเหรอนะ ไป เคลียร์คลิปกับตัวแท้ง
Offensive and defensive systems activated.
เพื่อนแม่งหาย
Acceleration online.
ไม่เฉยเลยสัตว์
เจอต้นไม้
Sword ring.
แท้งสอง
เดี๋ยวกูตกไข่
นี่
An ally has been defeated.
โอ้เราเสียเมดว่ะ
An enemy has been defeated.
Yuck. How does the Alloy Company not have a robot that makes coffee well?
ต้นไม้โหดอ่ะ ถอยเหอะต้นไม้
Systems activated. This is the power of
เออ
Ally has been defeated.
technology.
หอมตายหมดละ
My prosthetics are greatly empowered.
ยุ่ง
Shut down.
ตัวยกตัวมันสูงจริงอ่ะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เยี่ยมทำไมออฟอย่างเดียวอ่ะ
An ally has been defeated.
ตอนนี้ในบ้านละบ้านก็ไม่มีอ่ะ
Offensive and defensive systems activated.
โรมดิต้นไม้อะ
เราไม่โลเราจะเอาคิว
I built the Alloy Company.
โรมยัง
I turned it into a Shadow
เออ หมา
ไอ้ลิงมันเบิร์ดมอทอสคิดอะไรอยู่ไหม
ลิง
เฮ้ยเอนโซถุงมือเจ็ดแม่ไม่เคยเห็นอ่ะมันออกได้ด้วยเหรอ
ได้แต่ไม่คุ้มหรอกไอ้เนี่ย โคตรจะ ไม่
Technology, power, and money are the standards by which this world measures everything.
ออกไม่ได้ เลย
อยากเคสแท็บอันนั้นว่ะ
ไอ้มึงต้องเปิดแล้วเพื่อน
ทางเดิน เปิดใช่ไหมได้
มันออกมาจากป้อมอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหเปิดจริง
This is the power of technology.
Bloodbath.
This is the
An ally has been defeated.
โดนป้อมยิง
Your team has destroyed a tower.
อือหือ
ปิดหลังลิงปิดหลังปิดหลัง
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill.
อื ม ไม่ได้แล้ว
Shadow Great Sword!
ได้แล้ว
Ace.
เลย
Shut down.
เชี่ยถ้าตัวเดียวนะ
กันให้ได้นะเพื่อนไม่หมายถึงแพ้ไฟ
เกกันเออ
โจมตี โจมตี เอนโซ
โอ้ย
Is the power of
An ally has been defeated.
ตาม
กำ
An enemy has been defeated.
นั่นลิงตาย
กูตีกูตีกูตี
Double kill.
Acceleration online.
มันหายไปไหน
Enemy has been defeated.
<laughs> โอ้ย
Your tower has been
ไทยเปล่าคนไทย
ไอ้เหี้ย
destroyed.
ไปเดียวหรือเปล่า
อะไรกันครับเนี่ย
แม่งโคตรเอเวเลยโอ้ยอ่ะเลี้ยง
ไปเดียวหรือเปล่าคนไทยไปเดียวหรือเปล่า
Ultimate.
คนไทยไปได้หรือเปล่า
เฮ้ยรอด้วย
มันขูดไอ้เหี้ย
รอด้วย
เออ
อ๋อต้นไม้เขาโหดว่ะ
An enemy has been defeated.
ไม่เหี้ยมาเกี่ยวกูเดี๋ยวกูกดดาบใหม่สวนแม่งแทงกูไม่เข้าเลย
อีสัตว์ กูเบบี้
Offensive and defensive systems activated.
ชีไม่เข้าวะ
ต้นไม้เขาโหดอ่ะ
พ่อถึงมา
น่าเล่นนะต้นไม้
กูดูแลวถ้าฟันยังกูโดนแบนกูเล่นต้นไม้ออฟดีกว่า
อืม ลองเอามาโลมดิโหดสไลด์เนี่ย
จีไม่กลัวออฟโหดกว่าไม่กลัวป่าโหดกว่า คะแนนขับสอง เวอร์ไปหรือเปล่า รับ damage 150,000
Developing prosthetics is the direction of human progress.
ใครทักมาวะปะนะ
กูก็ไปตอบแชทมาเมื่อกี้เลยออกมาช้า